สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การเลิกใช้ Social Media นะครับ การใช้ Social Media เนี่ย มันมีผลกระทบมากกว่าที่คิด บางคนก็คนรุ่นใหม่อาจจะเกิดมาแล้วก็เจอ Social Media ก็อาจจะคิดว่าเป็นปกติของชีวิตนะครับที่เราต้องเล่น แต่ถ้าเรารู้เหตุผลจริงๆแล้วเนี่ย ผมว่าเราไม่เล่นดีกว่า อาจจะงดหรือเลิกไปเลยก็ได้ อย่างผมเนี่ยเคยเลิกไม่ใช้เลย ก็รู้สึกว่ามีความสุข ก็คือลบแอป Facebook ไป แต่ก็ยังมี Messenger อยู่ เอาไว้คุยติดต่อประสานงาน ก็อาจจะเข้าไปดูบางครั้งนะครับ แต่ก็ลบแอปไปก็ไม่ได้ติดไม่ได้โพสต์อะไร บางคนอาจจะคิดว่าแปลก แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว เมื่อเราเลิกไปเลยเนี่ย แล้วไม่เล่นเนี่ย มันก็ทำให้เรามีรู้สึกว่ามีความสุขอย่างแท้จริงกับตัวเอง ก็พูดถึงปัญหาของ Social Media นะครับ ทุกอย่างเนี่ยเมื่อเสพไปมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างว่าจะดีหมดนะครับ ก็ความสุขที่มากไปเนี่ยมันก็เป็นเหมือนคำสาปเนาะที่แย่กว่าเดิมอีก การไม่มีบางครั้งอาจจะดีกว่า การเล่นเนี่ยใครเคยเล่นถ้าเลิกไปเลยเนี่ยอย่างผมพูดก็คือถ้าเล่นเนี่ยมันหยุดไม่ได้ไงแต่ถ้าเล่นไปบางทีมันก็เครียดเนาะ มันไม่ได้ทำอย่างอื่นมันก็เล่นทั้งวัน ก็เกิดจากความเครียดที่ไม่ได้ใช้เวลาอย่างมีสาระ และไม่มีเวลาทำอย่างอื่น ผลกระทบข้อที่สองคือภาวะซึมเศร้า หลายคนก็น่าจะรู้นะครับว่าถ้าเราเล่นทั้งวันเนี่ย มันจะซึมซึมมึนมึนอื่นๆ เหมือนคนที่มีภาวะเฉยๆเหนื่อยๆ ข้อต่อไปความวิตกกังวล ก็จะวิตกกังวลในเรื่องต่างๆ ข้อต่อไปนะครับ ทำให้หลงลืมเวลามากเกินไปเพราะว่า ใช้ชีวิตทั้งวันเกี่ยวกับมันเนี่ยใครที่เคยเล่นก็รู้ว่า จะขออีกคลิปนึงถ้าเล่น YouTube นะ ถ้าเล่นโซเชียลก็ขอเลื่อนไปอีกนิดนึงขอดูอีกคนนึงไปเรื่อยๆ อาจจะดูวิดีโอสั้นใน Facebook ใน YouTube ใน TikTok หรือเลื่อนฟีดต่างๆเนี่ยใครทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนกันแหละ ไปไปมาๆบางทีก็ไม่ได้ทำการบ้านหรือว่าไม่ทันการงาน จากงานวิจัยนะครับ บอกว่า ผู้ใช้ Social Media เนี่ยสามารถส่งผล ให้ไม่พอใจในชีวิตจริง เพราะว่า เราเนี่ยจะเปรียบเทียบว่าเขาเจอแต่สิ่งดีๆนะคนอื่นแต่จริงๆแล้ว เราก็รู้แหละแต่เราก็รู้สึกแย่และด้อยค่าตัวเอง ว่าทำไมเราไม่ได้ทำรับสิ่งดีๆเหมือนคนอื่นเขา เพราะเวลาเขาโพสต์อะไรมาเนี่ยมันก็โพสต์ต่อแต่สิ่งดีๆเนาะ ก็ เนี่ยแหละ การเล่นเราก็ ทำให้เห็นแต่สิ่งดีๆของคนอื่น แล้วเพิ่งฟังคลิปของ พี่นิ้วกลมมาเขาบอกว่า คนที่เสพ Social Media เนี่ย มันก็ จะรู้สึกด้อยค่าตัวเองเพราะว่า เวลาเราเล่น Social Media อะไรแบบเนี้ย เราก็เหมือนเป็นลูกน้องเหมือนเป็นลูก ไม่ใช่จ่าฝูงเพราะว่าเราจะติดตามจ่าฝูงทำตามจ่าฝูง ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ย หลั่งออกมาเหมือนเป็นผู้ตามเพราะว่าเราตามกับคนดังๆ คนที่มีชื่อเสียง ที่น่าติดตาม แล้วฮอร์โมนของเราเนี่ยเราก็เหมือนเป็นผู้ติดตามเป็นลูกฝูงอะไรแบบนี้ อะไรประมาณนี้ครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับผลกระทบ จากการเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำให้รู้สึก มันจะเห็นผลลัพธ์ที่ไม่ได้ สะท้อนความเป็นจริงในตนเอง ในการเทียบกับผู้อื่น จริงๆเราอาจจะดีกว่าคนที่เราเห็นก็ได้ ทั้งในเรื่อง ความสุข หรือฐานะอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าเราไม่ได้โชว์ไง แต่เมื่อเราเห็นเราก็เปรียบเทียบไปว่าทุกคนนั้นดีกว่าเรา ก็จากงานวิจัยอีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับก็บอกว่าการใช้ Social Media อย่างต่อเนื่องก็หลายๆคนผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป่ะเพราะว่าเห็นเพื่อนทุกคนก็เล่นเนาะ ก็คือ มันขาดความมั่นคงผมคิดว่าคน เขาอาจจะไม่ได้เขาอาจจะเห็นว่าเขามั่นใจแต่ถ้าเขา ไม่เล่นเนี่ยเขาจะรู้สึกมั่นคงในตัวเองมากกว่านี้แต่ว่านี่เขาเล่น Social Media กันทุกคน ก็ทำให้สังคมของเราเนี่ย แต่ละคนเนี่ย เกิดความไม่มั่นคงในตนเอง หาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจอย่างเช่นออกไปซื้อของออกไปเที่ยว เพราะว่าการเปรียบเทียบเนี่ยทำให้ ต้องหาทางทำให้ความรู้สึกของตนเองเนี่ยมั่นคงกว่าเดิม แล้วข้อต่อไปครับก็คือ การใช้ Social Media เนี่ยทำให้เกิดความ ขาดความเชื่อมโยงกับธรรมชาติเพราะว่า ไอ้สิ่งเนี้ย มันก็มีมาบนโลกนี้ไม่ถึง ยี่สิบ ปีเนาะประมาณ ยี่สิบ ปี แต่ถ้าคนติดจริงๆก็น่าจะประมาณ สิบ ถึง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ซึ่ง อีกครั้งหนึ่งอ่านมาหลายที่แล้วครับ เขาบอกว่า ร่างกายมนุษย์เนี่ยที่วิวัฒนาการมาเป็นล้านปีเนาะ เราก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ ดิน อยู่กับต้นไม้ หรือว่า มันก็ไม่มีการ ที่ ขาดกับธรรมชาติเลยเขาบอกว่า โครงสร้างร่างกาย ดี เอ็น เอ ของเราเนี่ยมันก็ ต้องการสัมผัสกับ ธรรมชาติเนาะ แต่ไอสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมาที่บอกว่าไม่กี่ปีก่อน มันไม่ใช่ธรรมชาติของเราอะ มันก็ให้ทำให้ร่างกายเครียดเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายที่ควรจะเกิด แล้วเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ทำให้เรา หลีกหนี จากการ มีปฏิสัมพันธ์ใน โลกจริง ในความสัมพันธ์กับคนรอบกายกับครอบครัวกับแฟน กับสิ่งต่างๆในธรรมชาติเนี่ย แล้วก็จะอยู่กับมันตลอด กับพวก Social Media ก็ยิ่งทำให้เราเครียดกว่าเดิม เพราะงานวิจัยก็บอกว่าการสัมผัสกับธรรมชาติช่วยลดระดับความเครียด อาจจะเป็นความเครียดในที่ทำงาน ความเครียดจากความกดดันต่างๆในครอบครัว หรือจากความเหงา ก็การสัมผัสกับธรรมชาติดังที่กล่าวมา ก็ทำให้เพิ่มความสุขได้ ความสุขในชีวิตจริง อย่างที่บอกนะครับ ก็ให้หยุดใช้ไปเลยก็ได้ก็ยิ่งดี ก็สร้างสมดุลในชีวิตนะครับ ถ้าเราใช้เวลาในชีวิตจริงมากกว่า ทำให้เวลาที่เราเลิกเล่นมันเนี่ย มันก็เอาไปทำงาน ใช้ชีวิตส่วนตัวได้มากมาย เพราะเราก็รู้ว่าบางทีเราเล่นน่ะ สมมติเรากลับมาจากที่ทำงาน เราถ่ายสมาร์ทโฟนดู YouTube หรือว่าเราทำงานบ้านไป ทำอาหารไป แต่เราก็ไม่ได้อยู่กับตัวเอง ไม่ได้อยู่กับธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตประจำวัน การเลิกเล่นเนี่ยทำให้เรามีสมมีสมดุลในชีวิตอย่างแท้จริงทั้งครอบครัว ทั้งการทำงานที่เวลามากขึ้น อาจจะเพิ่มจากการออกไปสัมผัสธรรมชาตินะครับ อย่างที่เขาว่าการเดินป่าไปท่องเที่ยวเนี่ยในป่า อย่างที่ญี่ปุ่นเขาจะมีการอาบป่านะ ก็คือทำอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ การทำสวนปลูกต้นไม้ หรือว่าการอย่างง่ายที่สุดก็คือการเข้าไปนั่งอยู่ในสวนสาธารณะ ซึ่งทุกที่มันก็มีใช่ไหมครับ ก็ทุกอำเภอมันก็มี ใครอยู่ที่ไหนมันก็มีสวนสาธารณะ ให้เราไปนั่งชมนกชมไม้ ชมธรรมชาติ ถ้าใครเคยลองหยุดการใช้ Social Media ก็จะรู้ว่ามีความสุขมากขึ้นจริงๆ สมองได้พักผ่อน เมื่อสมองและร่างกายเป็นส่วนเดียวกัน ก็ได้พักผ่อนทั้งคู่ แล้วก็ตั้งเป้าหมายแทนนะครับว่าจะทำอะไร เพื่อลดการใช้ Social Media เช่น วันนี้จะทำอาหาร จะออกกำลังกาย จะฝึกทักษะใหม่ๆ เช่น อ่านหนังสือในสาขาอาชีพ upskill หรือฝึกทักษะภาษา ทำสิ่งใหม่ๆเพื่อ พัฒนาตนเอง โดย ไม่เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีนะครับก็ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ หรือใช้ คอมพิวเตอร์ อาจจะใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียนรู้ได้ แต่พวกแอป Social Media อย่างเช่น เขาเอ่ยเลยว่า Facebook YouTube หรือ TikTok นี้ตัวดีก็งดก็เป็นการดีครับหรือเลิกเล่นไปเลย ก็ ถ้าลดไม่ได้ก็สามารถ กำหนดเวลาใช้ก่อนก็อาจจะลบไปเหมือนที่ผมบอกลบแอปไปเลย ตอนเย็นกำหนด <coughs> ตอนเย็นกำหนดเวลาให้ตัวเองว่า เล่นช่วงเวลาหกโมงเย็นครึ่งชั่วโมง แล้วก็ วางแผนการทำงานและกิจกรรมในชีวิตให้ชัดเจน ถึงแม้ว่า เคยวางแผนแล้วไม่สำเร็จก็ขอให้วางใหม่นะครับและเริ่มทำเลย ส่วนการบริหารเวลาที่ผมคิดว่าดีที่สุด มีประสิทธิภาพอย่างมากก็ Pomodoro Technique หลายคนก็อาจจะเคยได้ยิน เพราะว่าถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีงานเรากำหนด จริงๆถ้าทำจริงๆจังๆเนี่ยชั่วโมงเดียวก็เสร็จแล้วแต่ว่า เราปล่อยเวลาผ่านไป เราอาจจะใช้เวลาถึง สามชั่วโมงก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าเดี๋ยวคนนั้นคนนี้ก็มาคุยด้วยหรือว่า ไถโทรศัพท์ การทำ Pomodoro Technique สั้นๆก็คือ เทคนิคแบบง่ายๆของการทำ Pomodoro Technique นะครับก็คือ ก็โฟกัสอยู่กับสิ่งที่จะทำอย่างเช่นตั้งเป้าหมายว่าจะทำงานเนี่ย ให้เสร็จภายในชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม ก็แบ่งเป็น ครั้งแรก รอบแรกเนี่ย จัดการทำภายในยี่สิบห้านาที แล้วก็ อย่างโฟกัสก็คือเอาโทรศัพท์เอาอะไร ไม่พูดคุยกับใคร ทำให้เสร็จ ไม่ใช่ทำให้เสร็จทำให้ครบยี่สิบห้านาทีแล้วพักห้านาที แล้วกลับมาทำอีกสิบห้านาทีแล้วพักห้านาทีโดยห้านาทีนั้นอาจจะเป็นการนั่งสมาธิก็ได้ เพื่อ ให้ร่างกายได้จัดระเบียบสมองของเราข้อมูลนะครับ ก็ผลลัพธ์จากการเลิกใช้ Social Media นั้นก็ แน่นอนว่าสุขภาพจิตดีขึ้นความเครียด ก็ลดลงแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้น สิ่งที่สำคัญในการทำงานก็คือ งานเสร็จไวขึ้นมีสมาธิในการทำงาน จากงานวิจัยอีกนะครับ ก็ทำให้สมองได้มีเวลาพักผ่อนและโฟกัสกับสิ่ง สำคัญในชีวิต รู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรได้มากขึ้นมากๆ ส่วนการจะเริ่มทำก็อาจจะบอกว่าบอกครอบครัวว่าเราทำแบบนี้บอกเพื่อนหรือบอกกลุ่ม หรือเข้ากลุ่มที่มีความสนใจร่วมกันเพื่อพัฒนาร่วมกัน การบอกครอบครัวหรือบอกเพื่อนบางทีก็ ให้เขารู้ว่าเราทำแบบนี้ ให้เขาสนับสนุน หรือให้เขาเข้าใจว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตอบโซเชียลหรือว่าหายไป เขาจะได้ไม่ได้กังวลหรือว่าคิดว่าเราเป็นอะไร ต่อไปก็คือเข้าร่วมกิจกรรม ทางสังคมที่ไม่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี อาจจะเป็นการ ไปออกกำลังกายร่วมกับกลุ่มหรือสมาหรือชมรมใกล้บ้านนะครับ อาจจะเป็นกลุ่มวิ่ง กลุ่มโยคะ กลุ่มแอโรบิก หรือว่ากลุ่มจิตอาสาทางชุมชน หรือกลุ่มอะไรที่ไปเที่ยวกันเนี่ย ที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยี ไม่ได้ใช้มือถือ แล้วก็ ใช้ชีวิตกับ ความสัมพันธ์ของบุคคลจริงๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับ อาจจะเป็น แฟน ครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆ โดยไม่ต้องหยิบมือถือมาใช้มากมาย ก็สรุปนะครับก็ การงดหรือเลิกไปเลยยิ่งดีนะครับ Social Media ทำให้เรากลับมาควบคุมชีวิตตนเองได้ ไม่ได้เป็น ทาสของมันนะครับ ถ้าเราเป็นทาสของมันเราก็ไม่ได้ทำอะไรในชีวิตนี้เลย แล้วก็การใช้เวลาทำงาน สนุกกับธรรมชาติ ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงนะครับ ไม่ใช่เป็นความสุขที่ประดิษฐ์ขึ้นมา แบบ Social Media และข้อสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ก็ขอให้ค่อยๆเปลี่ยน การใช้ชีวิตให้มัน ค่อยๆลดละเลิกและไปทำในสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ ก็วันนี้ก็จะพูดจบประมาณเท่านี้ครับ สวัสดีครับ